สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังเรียนรู้ในหน่วยบ้านฉันบ้านเธอเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องความสำคัญของบ้านจากครูครูครีมไปแล้วใช่ไหมคะ ทั้งบ้านที่สร้างขึ้นในพื้นที่แตกต่างกันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของบ้านที่แตกต่างกันค่ะ จุดประสงค์ของวันนี้ก็คือเด็กๆจะรู้จักรูปร่างลักษณะของบ้านที่แตกต่างกัน เด็กๆเคยฟังนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวแล้วใช่ไหมคะ ลูกหมูสามตัว สร้างบ้านบนพื้นที่เดียวกัน แต่ลักษณะของบ้านก็แตกต่างกันไปค่ะ อ่ะ มาดูบ้านแบบที่หนึ่งเลยนะคะ บ้านจากฟาง คนเราจะไม่นิยมสร้างบ้านจากฟางนะคะ เพราะว่าความแข็งแรงทนทานจะน้อย เวลาลมพัดแรงๆ บ้านก็มีโอกาสพังได้ง่ายค่ะ บ้านจากฟางก็จะมีหลังคาที่สร้างจากฟางด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บ้านแบบที่สอง บ้านที่สร้างจากไม้ วัสดุที่ใช้สร้างบ้านก็คือไม้ค่ะ บ้านไม้ก็จะมีหลังคาเพื่อป้องกันแดดและฝนได้ด้วยซึ่งบ้านไม้จะมีสองลักษณะคือบ้านไม้ชั้นเดียว แล้วก็บ้านไม้สองชั้น ถ้าเป็นบ้านไม้สองชั้นเราก็จะสร้างบันไดเพิ่มขึ้นมาด้วย เพื่อที่การขึ้นไปบนบ้านจะง่ายมากขึ้นค่ะ สาม บ้านที่สร้างจากปูน จะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยม เราจะสร้างจากอิฐและปูน จะมีหลังคาด้วยสร้างได้ทั้งแบบชั้นเดียวแล้วก็สองชั้นเลยนะคะ ต่อไปบ้านแบบที่สี่จะเป็นบ้านที่สร้างจากตึกค่ะ ซึ่งบ้านที่สร้างจากตึกสูง เราจะทำหลายๆชั้น ตั้งแต่สองชั้นขึ้นไป แต่บ้านที่เป็นตึกจะไม่มีหลังคา จะสร้างดาดฟ้าเพื่อป้องกันแดดและฝนแทนนะคะแต่เด็กๆเคยสังเกตใช่ไหมคะ ตึกสูงจะมีทั้งบันไดหนีไฟ แล้วก็มีลิฟต์เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าที่สร้างลิฟต์เพิ่มขึ้นมา จะช่วยทุ่นแรงในการเดินขึ้นไปชั้นบน เราขึ้นลิฟต์ก็จะประหยัดเวลา แล้วก็จะไม่เหนื่อยเลยค่ะ และบ้านแบบที่ห้า เด็กๆคุ้นเคยกันดีค่ะ ที่โรงเรียนเราก็มีเช่นเดียวกันบ้านต้นไม้ บ้านชนิดนี้จะสร้างอยู่บนต้นไม้ จะใช้ไม้ในการสร้างก็จะมีหลังคาด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักลักษณะรูปร่างของบ้านเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลองไปสังเกตบ้านตัวเองว่าสร้างจากวัสดุอะไร มีรูปร่างลักษณะอย่างไร และคุณครูแพรจะฝากกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปวาดรูปบ้านที่ตัวเองชื่นชอบ ระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งผลงานเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ